สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ พลังงานจากนี้ไป สามสิบ วันนะคะ สถานการณ์จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุไฟ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ สามารถ เอ่อ เกิดขึ้นกับคุณก็ได้บางส่วน หรือจะไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ขอดูเลยค่ะนะคะ จากนี้ไป สามสิบ วัน ไม่ว่าคุณมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้นะคะ สิ่งใดที่คุณกำลังจะไปเจอนะคะ จากนี้ไป สามสิบ วัน ขอดูพลังงานอนาคตของชาวธาตุไฟนะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะพบเจอ มีการติดต่อสื่อสารไหม มีความรักดีๆเข้ามาไหม มีเงินเข้ามาไหมนะ การงานหรืออะไรก็แล้วแต่ Queen of Wands แสดงว่ามันมี energy เกี่ยวกับงานที่คุณกำลังจะพยายามนะคะ ที่คุณกำลังรู้สึกว่าจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ ชาวธาตุไฟคุณจะใช้เซนส์นะคะ ลางสังหรณ์สัญชาตญาณของคุณนะเพื่อนำทางในการพยายามที่เกี่ยวกับเรื่องที่คุณโฟกัสในชีวิตนะคะ สิ่งที่คุณพยายาม เขาบอกว่าเชื่อเซนส์สัญชาตญาณลางสังหรณ์ของคุณนะ สิ่งที่คุณกำลังจะพยายามจะมุ่งหน้าไปอะไรก็แล้วแต่ความเปลี่ยนแปลง มันเหมือนชาวธาตุไฟคุณกำลังจะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ออกจากสถานการณ์ที่คุณกำลังรอคอย คุณจะเป็นอิสระจากอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังพยายาม ถ้าสมมุติว่าคุณกำลังอยากจะเปลี่ยนงานหรือรองานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาบอกว่าให้เชื่อเซนส์สัญชาตญาณหรือลางสังหรณ์หรือทำตามทำอะไรก็แล้วแต่ที่จิตวิญญาณของคุณเรียกร้อง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งไหน คุณอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับความเป็นอิสระความโสด เอ่อ ความเป็นอิสระแล้วก็ความสบายใจ อย่างเช่นถ้าคุณทำงานเป็นแบบออฟฟิศนะคะ ทำงานที่เป็นแบบรูทีนตลอดอย่างเงี้ย แล้วคุณรู้สึกว่ามันเบื่อ มันอยากได้รับความ อยากได้ เอ่อ การเป็นอิสระ ไม่ต้องตอกบัตรเข้างาน ไม่ต้องสแกนนิ้วนะคะ คุณจะตัดสินใจนะคะ ให้คุณเชื่อเซนส์สัญชาตญาณหรือลางสังหรณ์ของคุณเองว่า โอเค ฉันจะ จะทำสิ่งใด สิ่งที่คุณมองวาดไว้ในอนาคต มันเหมือนว่าจะมีการตัดสินใจครั้งใหญ่ ถ้าในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณกำลังมองว่าความสัมพันธ์นี้ให้อะไรกับคุณ สิ่งที่คุณกำลังพยายามกำลังไฟนะคะ กับสถานการณ์นี้นะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่คุ้มค่า จิตวิญญาณที่สูงของคุณชาวธาตุไฟนะคะ จากนี้ไป สามสิบ วัน คุณจะปล่อย energy นะ หรือปล่อยความสัมพันธ์ หรือปล่อยใครบางคนให้เป็นอิสระนะ คือคุณไม่คาดหวังแหละ คุณไม่สนใจ คุณจะเปิดโอกาสให้ตนเองนะคะ มองถึงอนาคต เราจะตัดสินใจหรือเราจะตัดใครบางคนออกไปจากชีวิตของเรานะคะ ด้วยเหตุและผล คุณจะใช้เหตุผลในการตัดสินใจนะคะเพื่อนๆ คุณต้องการมีอนาคตหรือเอ่อความรักความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่มันการให้และได้รับหรือการเยียวยาจิตใจหรือ healing เยียวยาจิตใจ คุณไม่ต้องการที่จะนะคะคบกับใครหรือคุณกำลังพยายามอยู่ฝ่ายเดียว แล้วคนคนนั้นไม่ได้มีทีท่าหรือลงทุนในความรู้สึกหรือในความสัมพันธ์นะคะ คุณจะเอาความสุขของตัวเองนะ คุณจะเริ่มต้นหรือวางแผน หมายถึงว่าคุณจะคิดพินิจพิเคราะห์พิจารณาเอาความสุขของคุณเป็นหลักหรือเป็นเกณฑ์นะคะ ถ้าคุณเคยทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือพยายามซ่อนความรู้สึกของตัวเองว่าฉันรับได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันทำได้นู่นนี่นั่น คุณจะไม่พยายาม คุณจะปล่อยตัวเองเป็นอิสระ เราไม่จำเป็นจะต้องไม่พอใจอะไรบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์และเราก็เงียบไม่พูดเหมือนว่าเราไหว คุณจะไม่สนใจสิ่งนั้น คุณจะทิ้งใครบางคนที่ไม่ได้เสิร์ฟความรู้สึกหรือลงทุนในความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวธาตุไฟถ้าเป็นพลังงานนี้นะคะ คุณเป็นคนเก่งนะ เก่งที่จะติดต่อสื่อสารที่จะพูดคุยหรือไม่พูดคุยก็ได้ คุณสามารถนำพาชีวิตตัวเองไปสู่ความสุขความสำเร็จได้นะ คุณจะใช้หลักเหตุผลและคุณเป็นคนที่ชัดเจนกับ ชัดเจนกับตัวเอง จะมีการเริ่มต้นใหม่ คุณจะเข้าใจตัวเองว่าสิ่งที่ฉันต้องการคำตอบคือค้นในใจของตัวเองหรือความรู้สึกหรือจิตวิญญาณของตัวเองว่าสิ่งที่ฉันทำนี้ไม่ว่าจะเป็นงานหรือความสัมพันธ์นะคะ มันตอบโจทย์ไหม มันให้ความสุขกับฉันไหม มันสร้างความมั่นคงจริงๆไหม มันสามารถเริ่มต้นเป็นความรักความสัมพันธ์ในระยะยาวได้หรือเปล่า คุณจะชัดเจนกับตัวเอง เหมือนคุณให้คำตอบตัวเองแล้วว่าฉันต้องการเจอสิ่งที่ดีกว่านี้นะคะ ฉันจะแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างเลยว่าอันนี้ฉันชอบหรือฉันไม่ชอบไม่พอใจ ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้ไปไม่ได้ คุณก็ตัดทิ้งเลยนะคะ เหมือนว่า เราจะ ไม่สู้อะไรโดยที่เราไม่ได้อะไรนะคะ เหมือนว่าเราเก็บกดความต้องการของเราไว้ในความสัมพันธ์ เช่นเรายอมรับสถานการณ์หรือเรายอมเขาในทุกสิ่งอย่าง เราจะไม่สนใจสิ่งนั้นแล้วนะ เราจะเอาตัวเรา นะกับ พลังงานกลับมาเป็น เอ่อ อยู่ในพลังงานที่เป็นตัวตนของคุณเอง อะไรที่เป็นความสุขของคุณ คุณจะทำ หรืออะไรที่ไม่ตอบโจทย์ ไม่เป็นความสุข คุณจะไม่เก็บกดไว้นะ คุณจะพูด คุณจะบอก และคุณจะพูด ชัดเจนเลย ไม่ว่าเขาคนนั้นจะพอใจหรือไม่พอใจ คุณจะไม่สนใจนะคะ เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่คุณจะต้องทบทวนอะไรบางอย่างเนี่ย มันเป็น energy ที่คุณจะต้องทบทวนว่าสิ่งเนี้ยที่คุณทำอยู่เนี่ย มันเป็นความสุขจริงๆหรือเปล่านะ มันให้คำตอบในชีวิต อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ เหมือนว่าความสัมพันธ์เนี่ยต่อจากนี้ใครบางคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรืออะไรนะคะ คุณจะเคลียร์ชัดเจนเลย บางทีคุณอาจจะพูดคุยก็ได้ หรือบางทีคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเลยว่าฉันไม่ได้สนใจคุณแล้วนะ I don't care ฉันจะทำตามที่ใจฉันต้องการ ฉันจะไม่แคร์ความรู้สึกของเธอ ไม่ว่าคุณจะเปิดโอกาส มันมีคนใหม่ที่จะเข้ามานะ ที่จะมาเสิร์ฟคุณแปลว่า ต่อจากนี้ สามสิบ วันนี้คุณจะมีเสน่ห์ คุณเป็นโสด คุณเป็นอิสระ และคุณจะเริ่มนะ เชื่อสัญชาตญาณหรือเซนส์หรือลางสังหรณ์ของคุณว่า คนใหม่ข้างหน้าที่จะเข้ามาจะนำมาซึ่งความสุขให้คุณ คุณจะเปิดโอกาสให้ตนเอง ไม่ว่าสิ่งนั้นคืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆ มันเป็นการได้คำตอบหรือได้ความกระจ่างนะคะ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย คุณไม่ คุณจะเปิดเผยตัวตนของคุณเอง บางคนนะคะ ชาวธาตุไฟ คุณอาจจะ ปิดบังซ่อนเร้นนะ ความสามารถของคุณ ความสวย ความโดดเด่น ความสนุกสนานร่าเริงเบิกบาน คุณจะไม่ยอมเก็บสิ่งนั้นไว้ คุณจะเป็นตัวของตัวเองอย่างสุดโต่งนะคะ คุณลองคอยดูว่าจริงไหมนะคะ ชาวธาตุไฟ มันมีพลังงานว่าถ้าใครบางคนนะคะ รองาน คุณก็จะได้งาน และถ้าใครบางคนที่เบื่อหน่ายกับความรักความสัมพันธ์ ไม่รู้ว่าฉันอยู่ในฐานะอะไร แต่ฉันต้องรองรับอารมณ์ของเขาหรือ ฉันต้องไม่ได้แสดงออก <coughs> ถึงความต้องการของตนเองนะ คุณจะไม่ทำสิ่งนั้นแล้ว คุณจะอนุญาตให้ตนเองนะ เป็นอิสระ ไม่มีใครมาควบคุมกำหนดชีวิตหรือจิตวิญญาณของคุณได้ คุณจะเริ่มต้นกับความชัดเจนกับตนเองนะคะ อาจจะมีใครบางคนที่เข้ามานะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้นะ หรืออาจจะมีพลังงานที่ไปเกี่ยวข้องผ่านงานและคุณได้รู้จัก และคุณจะทำความรู้จักใหม่ อาจจะเป็นคนใหม่ แต่ถ้าใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันคลุมเครือไม่ชัดเจน คุณจะแสดงออกหรือพูดหรือบอกคนคนนั้นชัดเจนเลยว่าฉันไม่ต้องการอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือคุณไม่ให้ค่าฉันในความสัมพันธ์ เพราะฉันคิดว่าตัวฉันมีดีมากพอ คุณจะกลับมาอยู่ กับตัวคุณเองนะคะ และคุณจะมีความสุข เพราะคุณมีประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมา ไม่ว่าจะเป็นการจะได้รับโอกาสใหม่ที่กำลังจะเข้ามา อาจจะเป็นงานหรือเป็นเงิน คุณจะไม่เสียเวลาที่ไปพยายามกับสิ่งที่ไม่มีค่า เขาหรือเธอคนนั้นที่ด้อยค่าเราหรือไม่ให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน เพราะคุณรู้สึกว่าคุณพยายามไปมันสูญเปล่า คุณจะทำงานหรือทำอ่ะ อ่า เปิดโอกาสของความสัมพันธ์ที่มันสามารถเป็นจริงได้หรือจับต้องได้ ความรู้สึกทางจิตวิญญาณหรืออะไรคนนั้นที่มันเหมือนว่าเรากำลังจะหลอกตัวเองมาตลอดในอดีตว่าเรามี energy กับเขาหรือเรารู้สึกกับเขาเรามีความสุขเราแฮปปี้ แต่ในความเป็นจริงจริงๆนะคะ คุณบอกกับตัวเองแล้วว่าสิ่งนั้นหรือผู้ชายผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่ได้ตอบโจทย์ฉันกับชีวิตจริงของฉันนะคะ เนี่ยคุณจะเป็นสิ่งนี้นะ สามสิบ วัน บางคนนะคะ คุณจะเขาเรียกว่าคุณจะถอยออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันแบบเพื่อนงานหรือผู้คนหรือความสัมพันธ์ที่ดูดูอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นิ่งเงียบหรือหายไปหรือคุณจะไม่สนใจไม่สะเทือนไม่วอรี่ไม่อะไรทั้งหมดนะคะ ไม่รู้สึกไม่รู้สึกกับคนนั้นแล้ว เหมือนไม่อีนางขังขอบอะนะคะ ไม่ได้สนใจว่าคนนั้นฉัน ฉันไม่รู้สึกกับเขาแล้วอะนะเหมือนคุณตัดความรู้สึกของคุณออก เพราะคุณรอคนคนนี้มาเนิ่นนานแล้ว แต่เขาปล่อยตัวเองเป็นอิสระไปเรื่อยๆ เท้งเต้งไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนคุณจะต้องพยายามเพื่อให้เขาเลือกคุณพยายามพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอย่างเงี้ยนะคะ สามสิบ วันจากเนี้ยคุณจะเปิดโอกาสให้ตนเอง หันมาโฟกัสสิ่งที่มีค่า คนนั้นไม่ได้มีค่าสำหรับคุณแล้ว คุณจะมาโฟกัสทำงานหาเงินหรือทำอะไรก็ได้ที่สร้างศักยภาพของคุณ เพราะคุณเป็นคนมีความสามารถและเป็นคนที่ดูดี แล้วก็โดดเด่นคุณจะฉายแสงของคุณ หรือเปิดโอกาสตัวคุณเอง เอาความสวยความหล่อหรือความเก่งของคุณนะคะ มีการเดินทางมีการท่องเที่ยวหรือไปเปิดโอกาสนะคะ ไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันได้พบเจอผู้คนคุณจะไม่ปิดตัวเองเพื่อรอคนคนนี้แล้วนะ เปล่าประโยชน์ หรือบางคนนะคะ คุณจะทำงานซุ่มทำงานโดยที่ไม่บอกใคร หรือคุณจะใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้บอกใครและคุณจะประสบความสำเร็จนะ โอกาสกำลังมาหาคุณ บางคนนะคะ โอกาสใหม่ครั้งนี้ที่คุณกำลังจะเปิด จะเปิดโอกาสได้เจอใครสักคนเนี่ยนะคะ หมอเชื่อว่าคุณจะได้เจอคนคนนั้นด้วยนะ โอกาสใหม่ครั้งนี้นะ ได้เจอคนที่ถูกใจ ได้เจอเพื่อน ได้เจอบัดดี้ ถ้าคุณเปิดใจนะคะ ไม่ได้ยึดอยู่กับใครบางคน เปิดโอกาสพูดคุยจะได้เจอหน้าใครบางคนนะคะ คนที่เป็นม่ายหรือเป็นโสดมานาน บางคนคุณอาจจะเจอเพื่อนกัลยาณมิตร ญาติธรรมนะคะ ที่เข้ามา ทำให้คุณรู้สึกโชคดี มีความสุข แล้วคุณก็จะคบกับเพื่อนคนนี้ หรือคบกับคนคนนี้ สามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์ในระยะยาวไปในอนาคตนะคะเพื่อนๆ คุณไม่จำเป็นจะต้องยึดใครบางคนไว้นะ สิ่งที่ไพ่กำลังจะ confirm อีกครั้งหนึ่งว่า เราไม่ควรจะยึดใครบางคนไว้ที่ไม่เปิดใจนะคะ ปิดใจและก็ไม่แสดงออกซึ่งความรู้สึกหลบหนีหลีกหนีหรือความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้น หรือว่าความสัมพันธ์เขาไม่ต้องการให้ให้ commitment หรือมองไม่เห็นอนาคตกับตัวคุณนะคะ คุณไม่ต้องการ และบางคนนะคะ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นเป็นตัวรองนะคะ มันมี energy ขึ้นมาตรงนี้หมอขอพูด แต่หมอไม่ได้หมายถึงว่าชาวธาตุไฟ คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นตัวรองนะคะ มันมี energy ที่คุณกำลังจะยึดใครบางคนไว้ที่เขามีคนของเขาแล้ว และไปคิดว่าเขาเป็นเนื้อคู่เรานะคะ และก็คิดว่าเอ่อมันเป็นความสัมพันธ์ที่ซ้อนนะคะ เป็นซ้อนเป็นรองนะคะ เขาบอกว่าให้ทำสิ่งที่ถูกต้อง เราไม่ควรยึด ให้ทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะ บางคนคุณอาจจะเดินทางไปไหว้พระไปสวดมนต์หรือไปปฏิบัติธรรม เพราะว่าคุณไม่ได้สนใจเรื่องความรักแล้ว บางคนคุณจะปล่อยจิตวิญญาณคุณเป็นอิสระจากใครบางคน คุณจะไม่ยึดใครไว้นะคะเพื่อนๆ สิ่งเนี้ยที่มันเกิดขึ้น ตอนนี้จากนี้ไป สามสิบ วันนะคะ ชาวธาตุไฟให้คุณโฟกัสรูปร่างหน้าตาของคุณ คุณจะสวยหล่อมีเสน่ห์ดูดี เปิดโอกาสให้ตนเอง ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่จิตวิญญาณคุณอยากจะทำ หมอจะไม่ระบุ detail รายละเอียดว่าจิตวิญญาณของคุณแต่ละคนนั้นสนใจสิ่งไหนนะ คุณต้องต้องต้องตามหา passion หรือไอเดียอะไรความฝันของคุณเองนะคะเพื่อนๆ เนี่ยจิตวิญญาณคุณกำลังเรียกร้องสิ่งไหน คุณอยากจะไปที่ไหน คุณอยากจะทำงานอะไรนะ บางครั้งเราจะเริ่มอะไรใหม่ๆ คุณจะไม่ได้นึกถึงว่าสิ่งนี้มันจะให้เงินฉันในอนาคตไหม แต่คุณจะได้ความเป็นอิสระ คุณจะมีความสุขนะ จิตวิญญาณคุณเรียกร้อง เช่น คุณอยากเดินทางท่องเที่ยว คุณมีเงินในระดับหนึ่งแล้ว หรือฉันอยากจะเรียนอะไรใหม่เพิ่มทักษะนะคะ หรือคุณอยากจะมีความรักครั้งใหม่ ทำไมคุณไม่มั่นใจในตัวเองล่ะคะว่าคุณสามารถมีความรักที่ดีกว่าผู้ชายหรือผู้หญิงคนคนนี้ที่ไม่ได้ offer หรือเสิร์ฟความสุขให้คุณเลยจริงหรือเปล่านะคะ คอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยใต้คลิปนะคะ เอาละค่ะ จากนี้ไป สามสิบ วันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ครบถ้วนชัดเจนแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ หรือถ้าใครอยากจะได้คำแนะนำที่เป็นของคุณเอง ดูดวงส่วนตัวจากนี้ไป หก เดือนนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามสิบ นาที แอดไลน์ขอคนที่พร้อมโอนเลยนะคะ ไม่ต้องแอดทิ้งไว้หรือแอดไว้เล่นๆหรืออะไรนะคะ โอเคนะคะ เอาละค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ